ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก เดือนที่หนึ่ง ในหัวข้อเรื่อง คุณพิเศษ และพระวจนะที่เราจะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในวันนี้ ในหนึ่งเปโตรบทที่สองข้อที่เก้า แต่พวกท่านเป็นพงศ์พันธุ์ที่ทรงเลือกสรร เป็นพวกปุโรหิตหลวง เป็นชนชาติบริสุทธิ์ เป็นผู้ที่พระเจ้าเองได้ซื้อมา เป็นประชากรพิเศษ เพื่อให้พวกท่านทำสิ่งที่อัศจรรย์ และสำแดงคุณธรรม และความสมบูรณ์แบบของพระองค์ ผู้ได้ทรงเรียกพวกท่านให้ออกมาจากความมืด เข้าไปสู่ความสว่าง อันมหัศจรรย์ของพระองค์ พี่น้องคะ การบังเกิดใหม่ทำให้คุณพิเศษ คุณคือเชื้อพระวงศ์ คุณแตกต่าง เพราะคุณแบกชีวิตของพระเจ้าไว้ในตัวคุณ นี่ไม่ใช่แค่แนวคิดทางศาสนา แต่คือความเป็นจริง ฮาเลลูยา คุณมีชีวิตนิรันดร์ในตัวคุณ และนั่นทำให้คุณเป็นผู้แจกจ่ายความจริงนิรันดร์ เรื่องนี้ช่วยให้เข้าใจว่า ทำไมพระเยซูเจ้าจึงตรัสว่า มีคนเชื่อที่ไหน หมายสำคัญเหล่านี้จะเกิดขึ้นที่นั่น คือพวกเขาจะขับผีออกโดยนามของเรา พวกเขาจะพูดภาษาแปลกๆ พวกเขาจะจับงูได้ด้วยมือเปล่า ถ้าพวกเขากินยาพิษใดๆ มันจะไม่ทำอันตรายแก่พวกเขา และพวกเขาจะวางมือบนคนเจ็บคนป่วย แล้วคนเหล่านั้นจะหายโรค มาระโกบทที่สิบหกข้อที่สิบเจ็ดถึงสิบแปด พี่น้องคะ สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่าคุณไม่ใช่คนธรรมดา คุณต้องสร้างผลกระทบต่อผู้อื่น ด้วยชีวิตและธรรมชาติของพระเจ้าในตัวคุณ คุณคือพระพร จงระลึกถึงสิ่งที่พระเจ้าตรัสกับอับราฮัม พระองค์ตรัสว่าเราจะอวยพรเจ้า แล้วเจ้าจะเป็นพร ปฐมกาลบทที่สิบสองข้อที่สอง และพระคัมภีร์กล่าวว่า บรรดาพระสัญญาที่ได้ประทานไว้แก่อับราฮัม และพงศ์พันธุ์ของท่าน และเราเป็นพงศ์พันธุ์ของอับราฮัม พี่น้องคะ อย่ามองตนเองว่าเป็นหนึ่งในมวลชนหรือท่ามกลางคนขัดสน คุณเป็นกษัตริย์และปุโรหิต พระเยซูเจ้าทรงเลือกคุณออกจากโลก ยอห์นบทที่สิบห้าข้อที่สิบเก้า คุณไม่ใช่สามัญชน คุณถูกพระเจ้าเลือกสรรให้เป็นสมบัติเฉพาะของพระองค์ จงมีความตระหนักรู้นี้ แม้ในเวลานี้ จงเป่าประกาศว่า ข้าพระองค์เป็นบุคคลพิเศษ ข้าพระองค์เป็นเชื้อพระวงศ์ ข้าพระองค์เป็นสมบัติเฉพาะของพระเจ้า ดีเลิศ และเปี่ยมด้วยพระสิริ สาธุการแด่พระเจ้า ให้เรากล่าวคำอธิษฐานร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ขอบพระคุณที่ทรงเลือกข้าพระองค์ และทรงแยกข้าพระองค์ไว้เป็นสมบัติเฉพาะของพระองค์ ข้าพระองค์ดำเนินชีวิตในการตระหนักรู้ว่า ข้าพระองค์เป็นเชื้อพระวงศ์ เปี่ยมด้วยชีวิต ความดีเลิศ และพระสิริของพระองค์ ข้าพระองค์เป็นพระพรแก่โลกของข้าพระองค์ เป็นผู้แจกจ่ายความจริงนิรันดร์ และผ่านทางข้าพระองค์ หลายคนค้นพบอัตลักษณ์และจุดมุ่งหมาย ของพวกเขาในพระคริสต์ ข้าพระองค์กล้าหาญแน่วแน่ และมีประสิทธิภาพในการทรงเรียกนี้ ในพระนามของพระเยซู อาเมน
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์